ถ้าเกิดพูดถึงงานสีพ่นเนี่ยเบื่อไหมครับ ถ้าเกิดว่าจะต้องไปนั่งทำสีพ่นที่หน้างานเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้งานโมเดิร์นคลาสสิกนะ โอ้โห เป็นบานลูกฟักแบบยกขอบมั่งมีเพ่บ้างมีลูกฟักเดินคิ้วเดินบัว แต่เบื่อที่ต้องไปนั่งทำสีหน้างานนี่เลยครับ มันมีวัสดุอยู่ตัวหนึ่งเราเรียกว่าเป็น พี วี ซี membrane นะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยเขาก็จะเอาไม้ เอ็ม ดี เอฟ เอช เอ็ม อาร์ เนี่ยนะครับมาเซาะร่องเป็นเซาะแบบนี้เลยนะฮะนะผมให้ดูหลายๆมุมนะเห็นไหมเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเขาก็จะห่อด้วยไอ้ขาวๆที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือ พี วี ซี membrane นะคือแผ่น พี วี ซี ซึ่งมีความหนาอยู่ประมาณสักมิลกว่าๆนะครับเกือบเกือบสองมิลได้มิลมิลกว่าๆเนี่ยนะฮะมิลหนึ่งมั้งประมาณนี้แล้วก็ผ่านเครื่องสูญญากาศดูดฟับมันก็จะติดอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วคุณลองคิดดูนะไม่ต้องมานั่งทำสีเลยนี่คือข้อดีก็ถามว่าเราอยากจะได้ลายอะไรก็จริงๆมันมีลายเยอะมากเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ลายลูกฟักเห็นไหมฮะอันนี้ลายยกขอบจริงๆมันมีขอบเล็กขอบใหญ่แล้วแต่ซึ่ง ซี เอ็น ซี มันทำลายอะไรก็ได้นะครับนี่อันนี้จะเป็นตัวผิวเรียบแต่เราต้องการ feeling ของความเป็นผิว พี วี ซี เอาไว้เป็นตัวจบขอบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้งานโมเดิร์นคลาสสิกแต่ว่าไม่อยากไปทำสีหน้างานครับ